สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยคุณคนึงนิดค่ะ ขอขอบพระคุณคุณคนึงนิดมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนช่องผักบุ้งค่ะ วันนี้ค่ะที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะทำคุกกี้ไปแจกให้กับคนไร้บ้าน โดยมี mission คือให้ทำคนละ 261 ชิ้น เฮ้ย เยอะมาก แต่ไอที่งงกว่าจำนวนที่เยอะก็คือทำไมต้อง 261 250 300 ไม่ได้หรอ ทำไมมันต้องแบบ 261 ชิ้น เนี่ยคนฝรั่งเศสเป็นอย่างเงี้ยอีก 4 นาทีค่อยกลับมาใหม่ทำไมไม่ 5 นาทีไปเลยอะ <laughs> ทำไมต้อง 4 นาทีเราก็ไปถามแล้วว่าทำไมต้อง 261 ชิ้น เขาบอกว่า 261 ชิ้น เพราะว่าสูตรเนี้ยใช้แป้ง 1 กิโลเนี่ยมันได้ 261 ชิ้น หลายคนอาจจะแบบเฮ้ย ทำของกินให้คนไร้บ้านอะทำไมไม่ทำเป็นแบบอาหารมื้อใหญ่ๆ หมูเห็ดเป็ดไก่ ผัดนู่นต้มนี่แกงนั่นไปเลย ก็คือคนไม่มีตังค์เนี่ยเวลาหิวเนี่ยก็คือขอแค่กินให้มันอิ่มๆกินเป็นมื้อๆไป ไม่มีหรอกมากินของหวงของหวานของหวงของหวานคือรางวัลชีวิต ขอกินอะไรให้มันแบบแน่นๆจุกๆอ่ะอย่างเช่นสมมติคนไทยเนี่ยก็จะกินข้าวคลุกน้ำปลา ถ้าเป็นฝรั่งก็คือกินเส้นพาสต้าคลุกเนย คือให้มันมีพลังงานก็พอของหวานไม่ต้องพูดถึง ด้วยความเป็นคนไทยชอบทำบุญ เราตั้งใจทำมาก ตอนเรียนไม่เห็นตั้งใจอย่างนี้เลย คุกกี้แต่ละชิ้นนะ เชื่อมาแล้วเอาไม้บรรทัดอะมาวัดวัดวัดเลยนะ อยากให้มันออกมาได้แบบเท่ากันทุกชิ้นค่ะ คุกกี้ต้องเป็นรูปเพชรนะ และมีหนำซ้ำเรานะยังสารแหน่ไปเดินตรวจตราเพื่อน ใครทำไม่สวย อีมาโก้อีนี่ทำแบบหั่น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 สับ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 หั่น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 อ่ะได้ละหั่นหั่นเรา จับของมาโก้จับแป้งที่เขาขึ้นรูปอะขยำเป็นลูกเลยทำไม มาโก้ก็แบบอะไรอะทำไมทำอย่างนี้ ไม่ได้รับบทครูเพนสีเดินตรวจตาแต่ละคนแต่ละคนเพื่อนก็แบบว่าสมิแนบแบบอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยน่ารำคาญ
แต่ละคนขมักเขม้นกันทำคุกกี้ค่ะ สภาพตอนนี้เหมือนโรงงานที่เซินเจิ้นค่ะ
ซึ่งสูตรคุกกี้เนี่ยก็เป็นสูตรที่ไม่ได้ราคาแพงนะคะ ไม่ได้ใช้เนย แต่ใช้น้ำมันแทน มันก็อร่อยแบบแห้งๆเฝื่อนๆว่ะสำหรับเรานะIl y a pas de beurre, c'est ça? Il y a pas beurre.
Oh, ouais. Par contre, on se souvient pas de l'or, monsieur.
จากนั้นเนี่ยพอเอาคุกกี้ที่ perfect ของห้องเราที่ผ่านการตรวจตาโดยครูเพนสีเอามาใส่กล่องห้องอื่นอ่ะนักเรียนห้องอื่นอ่ะเขาก็ทำเว้ยทำเสร็จแล้วเอากระบะมารวมกันแล้วก็จะมีพวกแอดมินพวกเลขาของโรงเรียนอ่ะเขาก็จะเอาใส่แพ็กเกจสวยๆแล้วก็ผูกโบสวยๆพอเราไปเห็นผลงานของห้องอื่นเว้ยแม่งทำแบบสุกเอาเผากินสู่ลู่สู่กังอ่ะและยังมีหน้ามาพูดนะเฮ้ยเนี่ยรู้ไหมคลาสเราอ่ะทำกันถึง3 ทุ่มเลยนะอีดอกมึงทำถึง3 ทุ่มอ่ะมึงเริ่มทำกี่โมงเริ่มทำ2 ทุ่มครึ่งหรือเปล่าเบื่อแบบแต่ละชิ้นไม่มีความเท่ากันอ่ะเขาให้ทำเป็นสี่เหลี่ยมรูปเพชรแม่งทำเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเล็กบ้างใหญ่บ้างบางคนจะแบบแหมผักบุ้งเรื่องมากคุกกี้มันไม่เท่ากันแล้วจะเป็นอะไรไปเอาคุกกี้น่ะเวลาเขาใส่ถาดอบสมมติ50ชิ้นใส่เข้าไปในถาดอบเนี่ยมันอบเวลาเท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล็กบ้างใหญ่บ้างเนี่ยไอชิ้นใหญ่มันก็จะไม่สุกไอชิ้นเล็กแม่งก็จะไหม้และไอชิ้นที่มันไม่สุกกินแล้วเป็นไงคะกินแป้งไม่สุกก็ปวดท้องขอเรียกคุกกี้เหล่านี้ว่าคุกกี้เสี่ยงตาย พอทำเสร็จปั๊บเราก็ต้องมาเก็บล้างครัวนะคะช่วยกันล้างถ้วยล้างชามเช็ดโต๊ะถูพื้นทำความสะอาดเตาอบทีนี้นี่นาตาลีคนที่อายุ60อ่ะเขาก็พูดมาว่าทำไมที่นี่ไม่มีเด็กล้างจานทำความสะอาดเนาะเขาน่าจะมีเนาะเราไม่น่าทำด้วยกันเราไม่น่าต้องมาทำกันเองเลยเราได้ยินแล้วเราก็เห็นด้วยกับเขาแต่ว่าเราก็รู้สึกสัมผัสได้ว่านางน่าจะอยู่กับเราได้ไม่นานว่ะเพราะว่าในสถานการณ์จริงอะเวลาไปทำงานร้านอาหารอะหลายครั้งนะที่คนเป็นเชฟอะจะต้องลงมาล้างจานจะต้องมาเช็ดโต๊ะจะต้องมาถูพื้นเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยค่าแรงมันแพงหนึ่งคนจะต้องมีหลายมือทำได้หลายอย่างเขาเรียกว่า multitask ขณะที่เชฟเขาสอนอะไม่รู้เป็นอะไรจี้แต่นาตาลีถามตลอดเลยนะอันนี้ทำยังไงแล้วยังไงต่อแล้วอย่างนี้ไม่ใช่มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้แบบอย่างเช่นแป้งพายถ้าใช้แป้ง1กิโลจะต้องใช้น้ำเท่าไหร่นาตาลีก็ ใช้น้ำ200กรัมไม่ใช่คิดใหม่จำไม่ได้เหรอ500กรัมคนอายุ60นะแต่เวลาพูดอะinner แบบนี้จริงๆแล้วเชฟก็คอยจี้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 เราก็แบบโอ้ยสงสารนางนะแต่ก็อย่ามาถามกูเด้อเพราะกูก็ไม่รู้ว่าใช้น้ำเท่าไหร่ต่างคนต่างอยู่ห่างกู2 เมตร หลายคนสงสัยว่าค่าขนมนักเรียนทุนเนี่ยเขาให้เดือนละเท่าไหร่แต่ละคนน่ะได้ไม่เท่ากันนะคะ500ยูโรถึง700ยูโรตัวเราเนี่ยได้ 620 ยูโรไอ้วันที่เงินเดือนออกกันเนี่ยบางคนก็น่าเสียอย่างคริสโตฟเนี่ยเขาอายุจะ60อ่ะเขาได้ 500-600อ่ะแต่อย่างเราเด็กๆอย่างเงี้ยได้600กว่าสำหรับเรามันก็แบบชื่นใจแล้วอ่ะยิ่งถ้าตีเป็นเงินไทยอ่ะสำหรับเรามันก็คือเยอะค่าขนมเท่านี้ที่ฝรั่งเศสก็ถือว่าเป็นผู้มีรายได้น้อยนะคะเป็นคนยากจนแต่ก็กำขี้ดีกว่ากำตดปะได้เรียนฟรีแถมได้ค่าขนมอีกแล้วว่ามันก็ดีนะเว้ย จากนั้นค่ะนาตาลีนางส่งข้อความมาบอกว่าเมื่อคืนนี้นางต้อง admit เข้าโรงพยาบาลด่วนเนื่องจากคือเราก็ไม่รู้ภาษาฝรั่งเศสนะแต่ว่ามันเหมือนประมาณว่าเป็นไส้ติ่งคือมันต้องผ่าท้องอะไส้ติ่งหรือเป็นเนื้องอกหรือเป็นซีสต์สักอย่างเนี่ยค่ะแต่เราก็แอบแปลกใจนะว่าก็เมื่อวานก็ยังเห็นดีๆอยู่เลยนะก็เดี๋ยวมารอดูกันว่านาตาลีเนี่ยจะลาป่วยทั้งหมดกี่วันจะกลับมาหรือเปล่า จากนั้นค่ะตอนกลางคืนเนี่ยอยู่ๆเนี่ยตาลุงคริสโตฟเนี่ยก็ส่งข้อความมาเนี่ยบอกว่าทุกคนสบายดีไหมทำอะไรอยู่เนี่ยผมกำลังดื่มเหล้าอยู่แล้วก็ส่งรูปสมัยเป็นทหารมา เราก็สงสัยว่าส่งมาทำไมวะ ปกติอยู่ในห้องเรียนเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยด้วยซ้ำพอต่อมาวันรุ่งขึ้นอ่ะครูเนี่ยเขาก็จะถามคำถามคนนู้นคนนี้ใช่ไหมทำแป้งชูใช้น้ำ1 ลิตรต้องใส่แป้งเท่าไหร่มาโก้ตอบถามทุกคนยกเว้นตาลุงคริสโตฟแล้วพอตอนเย็นอ่ะครูเขาก็บอกว่าคริสโตฟเขามีอะไรจะประกาศให้ทุกคนฟังคริสโตฟเขาก็บอกว่าค่าขนมที่ได้มันน้อยเกินไปเขาจะไปสมัครงานเป็น Security Guard ในห้างเงินเดือน 1,500 ยูโรแล้วก็เลยอ๋อมิน่าล่ะส่งรูปทหารมาให้ดูเหมือนแบบจะบอกเป็นนัยยะค่ะว่าแบบแต่ก่อนฉันเคยเป็นทหารแล้วตอนนี้ฉันจะมาทำงานรักษาความปลอดภัยซึ่งที่โรงเรียนเนี่ยนะถ้าเกิดว่าคุณจะลาออกโดยไม่มีสาเหตุคุณต้องจ่ายค่าปรับ 10,000 ยูโรแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้งานซึ่งเป็นสัญญาไม่มีกำหนดระยะเวลาหรือที่เรียกว่า CDI คุณก็จะสามารถออกจากโรงเรียนได้เลยไม่ถูกปรับ เราก็เลยอ๋อ เขาคงบอกครูไว้ก่อนแล้วครูคงรู้แล้วเพราะฉะนั้นครูเขาก็เลยคงรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ที่จะต้องไปถามทำแป้งทาร์ตใช้แป้งกี่กรัมก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากว่าจะจบคอร์สเนี่ยจะเหลืออยู่กี่คนโดยเฉพาะยิ่งตัวเราเนี่ยจะเหลืออยู่หรือเปล่าเพราะว่าบอกเลยตอนนี้ใจบางมากเมื่อนาตาลีไม่อยู่แล้วครูเขาจะจี้ถามใคร คุณรู้ไหมถามกู ฉันงงมากแก
Vous sablé, non? Clarisse, expliquez-moi comment on a fait pour faire la liaison
De
de la blanquette de veau.
crème avec jaune œuf
Oui. Et comment
et mélanger.
on a fait? Vous aviez...
Mettre
Oui, je vous écoute.
le crème dans une couche
Oui.
et mettre au feu. Et après, on met le jaune œuf et mélanger.
Oui.
Oui. Et après?
C'est bon.
On ne reporte pas l'ébullition. Du moment où il y a le jaune de l'œuf, on ne fait plus bouillir.
Ah.
On ne dépasse pas 65 degrés.
Mhm.
Hein, on se met sur le feu, oui, mais on ne fait pas bouillir. Juste pour de quoi cuire le jaune. Mais on ne le fait pas bouillir. D'accord?
D'accord.
บอกผิดนิดผิดหน่อยไม่ได้เลยนะ อย่างเช่นเนย 60 กรัม เราตอบ 65 no แก ช่วงบ่ายอะบ่าย2บ่าย3บ่าย4ถามแต่เราคนเดียวทั้งนั้นเลยอะเวลาสอนใช่ไหมถามเราทุกประโยคเลยนะทาริตีคำนี้แปลว่าอะไร ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้แล้วทำไมไม่ถาม เอ้า ไม่รู้หนูก็เปิดดิกสิ ไม่รู้หนูก็กด Google สิ หนูต้องถามทุกอย่างที่อยู่ในหัวของหนูเหรอ หนูไม่ใช่ยายผมทองนะ <laughs> คุณนึกออกไหมอย่างเช่นตอนที่คุณเรียนภาษาอังกฤษเนาะ เวลาทำข้อสอบเนี่ย มันจะมีข้อสอบให้อ่านเนื้อเรื่อง แล้วก็มาตอบคำถาม ไอเนื้อเรื่องที่อ่านอ่ะเขาเรียกว่าอ่านแบบสแกนอ่ะ คือไม่ต้องแบบอุ๊ยเป๊ะทุกตัว is แปลว่าเป็น you คือ a แปลว่าหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ต้องคือมันอ่านสแกนแบบโอเคเดวิดกับแมรี่ไปเจอกันที่สวนสาธารณะอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเขาสอนบนกระดานเนี่ยเราไม่เข้าใจทุกตัวหรอกแต่แบบอ่านรวมๆอะว่าโอเคมันประมาณนี้แต่พลมาจี้ถามกูทีละคำทีละคำเลยเว้ยจะตายห่าเอาจนสุดท้ายอะฉันทนไม่ไหวฉันพูดว่า inner มาเลยนะเก็บกดมานานครูฉันไม่เข้าใจอ่ะนักเรียนมีตั้งหลายคนอ่ะทำไมครูไม่ถามคนอื่นมั่งถามแต่หนูอยู่คนเดียวอ่ะนี่มันไม่ได้เป็นคลาสตัวต่อตัวนะนักเรียนคนอื่นอ่ะเขาก็จะน้อยใจไปหมดสิว่าครูน่ะถามแต่หนูยังมีความน่ารักคนอื่นเขาน้อยใจใช่คนอื่นเขาดีใจ <laughs> ครูก็หน้าเสียหน้านิ่งเว้ยแล้วเขาบอก ไปพักได้ พักเบรก15นาทีกูก็เอาแล้วอยู่ๆมาบอกให้พักพอกลับมาจากพักครูเขาบอกว่าคาริตีที่ฉันถามแต่เธอน่ะเพราะฉันอยากให้เธอประสบความสำเร็จ ครูขา หนูสามารถประสบความสำเร็จได้โดยการไม่ต้องมาจี้ถามหนูเยี่ยวจะแตกขี้จะลาด
กลับมาบ้านนะคะ เหน็ดเหนื่อยอะไรก็เอามาลงที่แมวค่ะ
ขอชาร์จพลังหน่อย แบตเตอรี่ตัวนุ่ม วันนี้เหนื่อยจังเลยลูก
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน
มีคอมเมนต์ถามมาว่าตอนนี้ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมีปัญหากันอะที่ฝรั่งเศสอะเขาเป็นยังไงแว็บแรกในหัวก็คือแล้วฝรั่งเศสเกี่ยวอะไรด้วยวะแต่ปรากฏว่าปัญหาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยเป็น Talk of the Town ของฝรั่งเศสเลยนะคะคนเขาก็พูดกันคุณเข้าข้างฝ่ายไหนคุณคิดว่าฝ่ายไหนจะชนะคุณคิดว่าสิ่งที่รัสเซียทำถูกไหมคุณคิดว่ายูเครนอ่อนแอเกินไปหรือเปล่า
และประธานาธิบดีฝรั่งเศสขอรับหน้าที่เป็นร่างทรง เป็นตัวกลาง เป็นสื่อกลาง ในการเจรจากับรัสเซียค่ะ
ถึงขนาดกับที่ว่าขณะนั่งเรียนอยู่เนี่ยแล้วพอมันมีข่าวเกี่ยวกับรัสเซียยูเครนแบบ flash news 180 วินาทีข่าวอ่ะก็จะแบบหยุดการเรียนการสอนเลยนะแล้วครูก็ iPad มาตั้งแล้วก็แบบเปิดเสียงเปิดเสียงเปิดเสียงแล้วก็ฟังกันทุกคนก็เคร่งขรึมแบบ อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้
เงี้ย ส่วนเราอีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็รู้สึกว่า whatever happen ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กูก็ยังกินข้าวกับไข่ดาวไม่สุกอยู่ดี
Et au fond correspondait aussi aux doutes qu'on entendait ici ou là en France et dans d'autres pays européens sur le ton très sombre des Britanniques et des Américains depuis plusieurs semaines, puisque Joe Biden, depuis des semaines.
เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวของเราอะคือพูดง่ายๆนะสำหรับตัวเรานะ ปัญหาโรฮิงญา ปัญหาการรัฐประหารของพม่า เรายังรู้สึกว่ามันใกล้ตัวกับเรากว่าอีก อย่าว่าแต่เราเลย ขนาดจีนเนี่ยที่เป็นพันธมิตรกับรัสเซียเนี่ย จีนก็ยังไม่ค่อยอยากจะยุ่งเลยนะคะ ประธานาธิบดีของอเมริกาเนี่ยโทรศัพท์ไปถามสินจี้ผิง ท่านผู้นำจีนว่านีห่าว หรือจะช่วยโลกหยุดรัสเซียไหม ประธานาธิบดีจีนตอบมาว่า ใครเอากระดิ่งผูกคอเสือก็ต้องแก้เอง
ลองปาน ลองเหล่า
งง ฝรั่งงง กูก็งง อยู่ๆทิ้งปริศนาธรรม อยากให้โจไบเดนลองมาถามลุงตู่ของเราบ้าง เพราะลุงตู่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการรักษาความสงบ และมักจะมีไอเดียอะไรเด็ดๆออกมาให้ประชาชนร้องว่าอ๋อหอ เลล่า ปวตวิสาสอุปากูกู วันนี้เรามาเมโทรกันนะคะ ลูก้าขับรถมา พากันไปซื้อ foie gras ค่ะ ตามมาด้วยกันนะคะ
It's hard to do, and I would gladly hit the road, get up and go if I knew.
ห้างนี้เขาก็จะขายของสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยค่ะพวกโรยหน้าเครปตกแต่งเค้กต่างๆเนี่ยมินิโอริโอแบบเล็กๆ ช็อกโกแลตน้อย โดนัทน้อย
That someday it will lead me back to you. That someday it will lead me on
ลูกอมในตำนาน
you. Then maybe I
Et je vais faire soufflé au fromage.
เออู foie gras
Ouais. Mais ça, c'est plus pour l'apéro.
เอ foie gras ตอนนี้ของที่ได้นะคะได้ผักชีกับวานิลาค่ะ
Merci.
เอาจริงละไม่เล่นละไปดู foie gras กันค่ะ
Moi, je dirais que c'est pas mal.
กะฮองกะฮองเออโฮ
Le kilo, ouais.
ปะ
Là, c'est 500 grammes, donc du coup, c'est bien.
อ่า d'accord.
Ah, il est vraiment, il revient pas en plus. Il revient pas. Tu sais, il reste à plat.
Ah, c'est halal, oui.
Genre,
Ça, c'est halal, c'est ça quoi.
faut qu'il revienne un peu. Ouais.
EP แรก ๆ ที่เราแนะนำตัวละครนะคะ แล้วที่เราบอกว่าลูก้าเนี่ยน่าจะเป็นลูกคนรวย พอได้ไปเมโทรกับลูก้าเนี่ย เห็นอะไรอยากได้นะ หยิบเอาหยิบเอาซื้อเอาซื้อเอาหยิบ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 ซื้อจนไปถึงแคชเชียร์แล้วอะยืนต่อแถวกันอะแล้วอยู่ๆมันก็บอกว่าคริสตีฝากของหน่อยสิ เดี๋ยวจะไปเอาของอย่างหนึ่ง มันก็วิ่งไปเอาช็อกโกแลต ความรู้สึกเหมือนลูกที่มากับแม่อะแล้วกำลังจะจ่ายตังค์แล้วอยู่ๆแม่บอกแม่ลืมน้ำยาล้างจานลูกแล้วแม่ก็วิ่งไปเอาน้ำยาล้างจานอะแล้วเราก็อกสั่นขวัญแขวนแบบแม่รีบมารีบมาอะไรอย่างเงี้ยพนักงานก็ตืดตืดแล้วเหมือนแม่งจะทำงานเร็วกว่าปกตินะตืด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 กูแบบลูก้ามึงมาเร็วๆจนมันก็วิ่งหอบแฮกแฮกแฮกแล้วก็เอา Ferrero Rocher มา Ferrero Rocher ใช่ไหม Ferrero Rocher ซื้อมากล่องอย่างงี้50ลูกพอกลับขึ้นรถไปด้วยกันเราบอกลูก้าบ้านเธอมีสระว่ายน้ำใช่ไหมบอกฮาริตีเธอรู้ได้ยังไงความคิดอีแก้วอีคำอย่างเรานะที่ฝรั่งเศสใครมีสระว่ายน้ำถือว่าเป็นคนรวยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณมีสระว่ายน้ำแปลว่าคุณต้องมีบ้านที่ฝรั่งเศสอะบ้านแพงคอนโดอาจจะแพงแต่ว่าไม่ได้แพงเท่าบ้านบ้านนี่คือแบบแพงมากๆเลย2ก็คือที่ฝรั่งเศสอะจะต้องจ่ายภาษี ภาษีสระว่ายน้ำรัฐเนี่ยเขาจะเอาเฮลิคอปเตอร์มาบินตรวจเลยนะบ้านไหนมีสระว่ายน้ำมันก็มีหลายบ้านที่หัวหมอประมาณว่าอ๋อถ้าเก็บภาษีสระว่ายน้ำหมายถึงสระว่ายน้ำหมายถึงสระที่ต้องขุดดินลงไปเพราะฉะนั้นมันจะมีบางบ้านที่มีสระว่ายน้ำที่แบบทำเป็นเหมือนยกสูงขึ้นมานี่เป็นพื้นดินใช่ไหมคะแล้วก็ทำเหมือนเป็นอ่างอาบน้ำอ่ะอ่างอาบน้ำใหญ่แบบ10ตารางวาอะไรแบบนี้ค่ะคือแบบอ้าวกูไม่ได้ขุดนะสระว่ายน้ำแปลว่าต้องขุดขุดสระแต่นี่กูไม่ได้ขุดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ฝรั่งเศสอ่ะมีหน้าร้อนอยู่ 3-4 เดือนส่วนอีกเท่าไหร่วะ12 ลบ 4เอาละ8 เดือนใช่ไหม8 9 10 11 12 8 เดือนที่เหลือเนี่ยคุณจะต้องทนุบำรุงสระน้ำไม่ให้มันตะไคร่ขึ้นไม่ให้มันร้างอ่ะน้ำที่มันไม่มีการ moving การเคลื่อนไหวมันจะเน่าได้ใช่ไหมคุณก็ต้องใส่คลอรีนมีเครื่องทำความสะอาดพื้นสระน้ำไม่ให้เป็นตะไคร่เพราะฉะนั้น มีสระว่ายน้ำเท่ากับรวยนี่คือความคิดของอีแก้วอีคำอย่างเราบอกว่าอุ๊ยรวยจังเลยพ่อแม่ทำงานอะไรหรอ บอกว่าพ่อแม่ทำงานไปรษณีย์ บอกเลยทำงานไปรษณีย์ที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ไม่ได้รวยเท่าแบบ businessman นะแต่ว่ามันจะได้เครดิตดีคือธนาคารอยากปล่อยกู้อะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับไปรษณีย์ไทยกว่าจะเรียนเป็นนักเรียนไปรษณีย์สอบเข้าก็ยากแล้วแบบคุณดูสิมีบ้านบุรุษไปรษณีย์สักกี่คนที่จะมีสระว่ายน้ำ
นี่พูดได้เพราะว่ามีญาติทำไปรษณีย์ถึง7คน นอกจากจะไม่มีสระว่ายน้ำแล้ว ยังจะโดนหมาไล่กัดอีก
เราคนนึงนะเป็นคนที่ไม่สนับสนุนการกิน foie gras เพราะว่ากรรมวิธีในการผลิตมันโหดร้ายทารุณเหลือเกินแต่ว่าเราก็จะต้องเรียนเพื่อที่จะได้รู้ว่า เขาทำกันแบบนี้นะเว้ยจะเล่าให้ฟังว่าทำไม foie gras ถึงเป็นอาหารหรูจากความโหดร้ายนี่เราไม่สามารถเอารูปขึ้นประกอบได้นะเพราะว่ามีคลิปหนึ่งเนี่ยเราเคยทำคลิปอาหารแปลกๆของฝรั่งเศสแล้วเราก็ใส่ foie gras ไปด้วยปรากฏว่า ติดเหลืองค่ะ ถูกปิดกั้นการมองเห็นนะคะ แต่ว่าก็จะมาเล่าให้ฟังอะจินตนาการภาพตาม คุณนึกถึงตับของสัตว์ปีกอะตับไก่ ก้อนมันนิดเดียวเองนะ ตับไก่ปิ้งอย่างเงี้ย ไม้หนึ่งแทบจะใช้ไก่2ตัว3ตัวเลยด้วยซ้ำอะเพราะฉะนั้นผู้ผลิตก็จะต้องทำห่านให้มีตับที่มันใหญ่ ก็จะต้องให้ห่านเนี่ยกินเยอะๆจนไขมันพอกตับ ไขมันพอกตับคืออะไร คือคนเราเนี่ยเวลาอ้วนลงพุงนะ มันจะมีไขมันที่อยู่ข้างนอก อันเนี้ยสมมติไปหาหมอดูดไขมันอ่ะ หมอดูดออกไปได้ แต่ว่าไอ้ไขมันพอกตับเนี่ยที่มันอยู่ในตับเนี่ย หมอดูดไขมันไม่สามารถเอาออกไปได้ เพราะฉะนั้นบางคนคุณเห็นว่า เฮ้ย นี่ไปดูดไขมันมาแล้วเหรอ ทำไม หน้าท้องไม่เห็นแบนเลย ก็เพราะว่ามันมีไขมันพอกตับที่หมอไม่สามารถดูดออกไปได้ ให้ห่านมันกินเยอะๆ กินของอ้วนๆ มันจะได้ตับใหญ่ อาหารที่กินเนี่ยฝันไปเลยว่าห่านที่จะเอาไปทำ foie gras จะได้กินสาหร่าย ได้กินปลา ได้กินหญ้า ไม่ เขาเอาข้าวโพดผสมกับไขมัน เขาจะให้อาหารอะวันละหลายๆครั้ง แต่ทีนี้ห่านบางทีมันก็ไม่อยากกิน แต่มันถูกบังคับให้กิน How to ถูกบังคับให้กิน เขาก็เลยเอาท่อน่ะบีบปากเป็ดอย่างงี้ อ้าปากซะ แล้วก็เอาท่อใส่ไปถึงคออย่างเงี้ย คืออาหารแบบต่อท่อตรงอะถ้าห่านมันออกไปวิ่งเล่นในทุ่งในนา มันก็อาจจะผอมได้ เพราะฉะนั้นเขาจะเลี้ยงห่านให้อยู่ในกรงแคบๆแค่เนี้ย แบบแทบจะเดินไม่ได้อะ แล้วเป็ดห่านพวกนี้นะ เหมือนแบบอุ๊ยอ้วนลงพุงแบบพุงแทบจะแตะพื้นอะ ไม่ใช่พุงนะนั่นน่ะตับ เพราะฉะนั้นห่านพวกเนี้ยจะมีตับโต10เท่ากว่าที่ห่านมันควรจะเป็น ถึงเวลาก็บีบปากบังคับให้กิน ท่อเหล็กที่เขาใส่ลงไปห่านอะคอมันนิดเดียวเอง เหมือนคอเป็ดคอไก่ คอมันนิดเดียว คอมันไม่ได้ใหญ่เหมือนคนอะ มันก็มีโอกาสที่บางทีอะท่อเนี่ยขูดหลอดลม หรืออาจจะถึงขั้นทะลุคอออกมาได้เลย ซึ่งแม่อิซาเบลเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆก่อนเขาไปโรงเรียนน่ะ หน้าที่ของเขาก็คือป้อนอาหารให้ห่านเหล่านี้ ซึ่งไม่แปลกใจเลยว่าปัจจุบันอิซาเบลปวดท้องไปตรวจเอ็กซเรย์หาสาเหตุไม่ได้ เรียนอยู่ก็วิ่งไปอ้วก กินอะไรได้ไม่ค่อยมากเลย อาหารที่เรียนเสร็จทำมาเนี้ยก็กินได้นิดๆหน่อยๆ ต้องเลือกกิน เราเชื่อนะว่าอาจจะเป็นเวรกรรม
Et bah, moi, j'ai acheté sur Internet, hein.
ทีนี้นี่มันก็มีตับห่านแบบฮาลาลเนาะ บางคนจะแบบเฮ้ยห่านมันไม่ใช่หมู ยังไงมันก็ต้องฮาลาลอยู่แล้ว บอ ห่านเป็ดไก่ที่เป็นฮาลาลเนี่ยหมายความว่าวิธีการเชือดเนี่ยต้องเชือดแบบศาสนาอิสลาม คือคนเชือดเนี่ยเป็นคนอิสลาม ก่อนจะเชือดก็ต้องเอ่ยพระนามของพระอัลเลาะห์ก่อน และเวลาเชือดก็คือเชือดหลอดลมฟึบทีเดียวตาย คือไม่ทำให้ทรมาน โอเค foie gras ที่เป็นฮาลาลเนี่ยวิธีเชือดทำแบบนั้น แต่วิธีการเลี้ยงดูอ่ะก็ยังคงเหมือนกับห่านที่ไม่ฮาลาล แต่ทางนี้ทางนั้นอ่ะเราก็ต้องเรียนอ่ะ เรียนเพื่อรู้ไว้ว่ามันทำแบบนี้นะ เหมือนกับคนที่เรียนสัตวแพทย์อ่ะ อุ้ยดูเป็นคนใจดีรักหมารักแมว แต่ตอนที่เขาเรียนเนี่ย 5-6 ปีที่มหาลัยเนี่ย เขาต้องรู้จักการยิงยาสลบใส่สัตว์ ต้องรู้จักการปราบม้าพยศ ปราบช้างพยศ เอาเชือกมัดปากดึง แบบต้องโหดอ่ะ ต้อง ผ่ากบผ่าหนู
เข้าครัวกันค่ะ นี่คือตับห่านที่ได้มานะคะ เริ่มจากเราจะต้องดึงเอาหลอดเลือดที่อยู่ในตับออกมาก่อนค่ะ
Comme ça?
Ah, d'accord.
Ah, ça vient tout seul. Ok.
Ouais.
Hmm,
Vous voyez?
ok.
Là, prenez ça, vous le mangez. J'aurais pas le masque, il y a longtemps que j'aurais mangé.
Pas la veine.
Hmm.
Et je moi, les mets, je les suce, les veines. Je vous promets.
จากนั้นเราก็บดบี้เนื้อตับค่ะ ต่อมาก็ใส่เกลือพริกไทยเครื่องเทศและเหล้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นฟิล์มพลาสติกเนี่ยห่อ2ชั้นเลยนะคะ แล้วก็ม้วนมัดให้แน่นให้มีรูปทรงแบบท็อฟฟี่เลยค่ะ
พอทำเสร็จเนี่ยห่อไว้นี่ยังกินไม่ได้นะ ต้องเอาไปหมักไว้ก่อนใส่ไว้ในตู้เย็นไว้ แล้วก่อนที่เราจะมากินอ่ะสักวัน2วันเนี่ยก็ค่อยเอาออกจากตู้เย็นเอามาต้ม ซึ่งการต้มเนี่ยคนฝรั่งเศสเขาก็ไม่ได้ต้มให้มันแบบสุกไปเลยนะเขาก็แบบกึ่งสุกกึ่งดิบ
พอเวลาจะกินก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ
I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning. I never.
เสิร์ฟคู่กับขนมปังค่ะ เป็นขนมปังแผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะ เวลาเสิร์ฟนะคะก็คือขนมปังมาวาง foie gras แล้วก็วางแยมไว้ข้างบนค่ะ
foie gras รสชาติเป็นยังไง ขอโทษนะบอกตรงๆว่าอร่อย มันนุ่มมันละมุนลิ้น แล้วความแบบอมเค็มๆของ foie gras กินกับแยมอยู่บนขนมปังมันเป็นอะไรที่เลอค่ามาก วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I never wanna leave.